สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญครับ วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True4U 24 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ ต่อไปเนี่ยวันศุกร์ไม่น่าจะมีแล้วนะ เพราะว่าเขาน่าจะเอามารวมเป็นวันอังคารหมดแล้วนะครับ รายการของศึกมวยมันสนั่นเมือง แล้วก็มวยของศึกพอหลักบุญนะครับ ก็วันศุกร์เนี่ยไม่มีแล้วนะ น่าจะเอามารวมกันวันนี้แหละ คู่มวยทั้งหมดเนี่ยรวมๆนะครับ 10 คู่ในรายการ แต่ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์แค่ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True4U แล้วกันครับ พอได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน ก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์เดี๋ยวเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ คู่แรกประจำรายการนะครับ เป็นเจ้าเชี่ยวชาญวรชา พบกับเจ้าเจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยครับคู่นี้ 107 ปอนด์ คู่ 2 เป็นสิงห์ชุมพล นรวัฒน์ยิมครับ พบกับแบงค์แสนกอวุฒิชัยครับ คู่นี้เวทพิกัด 100 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 3 รองคู่เอกเป็นเพชรอนุรักษ์ เพชรประดับมวยไทยครับ พบกับเจ้า เพชรพนาสอคงกระพันครับ คู่นี้เวทพิกัด 120 ปอนด์ คู่ที่ 4 ครับคู่เอกประจำรายการเป็นซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัย พบกับ D-Max JD มวยไทยครับ คู่นี้เวทพิกัด 123 ปอนด์ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดก็ด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเลยราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ คู่แรกประจำรายการนะครับ เป็นสิงห์ชุมพลนอนวัดยิมครับ พบกับเจ้าเจริญบุญเล็กผ่านทองยิมครับ คู่นี้เวทพิกัด 107 ปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อน เชี่ยวชาญวออุรชาครับ หรือว่าโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับ มวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่วออุรชานะครับ อายุ 13 ปี 168 เซนติเมตรนะครับ พื้นเพเป็นมวยเข่าครับ เปิดเกมเดินขวางเดินค้ำเดินแทงครับ ประเภทเข่าแหลมแทงเจ็บครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่เกิดสักทีนะครับสามไฟต์หลังสุดมีแพ้กะเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงศ์ที่กองทัพอากาศ แพ้น็อกยก 3 ครับ เจ้าทัพไทยสอเปรมบุตรที่รังสิต แพ้น็อกยก 4 แบงค์แสนกอวุฒิชัย ที่เวทีมวยรังสิต 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ส่วนคู่ชกนะครับเป็นเจ้าเจริญบุญเล็กพานทองยิม หรือว่าบุรณามวยไทยครับ มวยจากลำปางซ้อมบุรณามวยไทยที่เชียงใหม่ 16 ปี 161 เซนติเมตรครับ พื้นเพเป็นมวยบู๊ประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ ชนะน็อกยก 2 โกมินก๋วยบางขแหลมที่รังสิตครับ แพ้โรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยครับที่จังหวัดอ่างทอง ล่าสุดมาแพ้โรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยอีกครั้งที่รังสิตวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนักสอบหน้าตาชั่งเมื่อเช้านะครับ ฝ่ายแดงเนี่ยช่วงเช้านะครับ น้ำหนักสอบเนี่ยมา 107 เท่าพิกัดนะครับ มา 107 เท่าพิกัด คู่ชกมา 109 นะครับ ลดไป 2 ปอนด์นะครับ ถามว่าลดเยอะไหมก็ถ้าดูจากน้ำหนักเมื่อเช้าก็ค่อนข้างที่จะลดเยอะนะ ตัวเล็ก เจริญบุญเนี่ยดูได้หนานะครับ ได้หนาแต่ว่าจะเตี้ยกว่า แล้วก็ลดน้ำหนักเยอะด้วยนะครับ เชี่ยวชาญได้เปรียบรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยนะครับ แต่ว่าของเดิมๆเนี่ยหัวจิตหัวใจยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้องเขายังเด็กอยู่เพิ่ง 13 ปีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า อาวุธมวยทรงมวยในเข่าในดีนะครับ วงในก็มีลูกขวางนะครับ แต่ว่า เรื่องหัวจิตหัวใจท่าทรหดเนี่ยดูยังเป็นรองเจ้าเจริญบุญเล็กนะ เจริญบุญเล็กลดได้นะครับ 2 ปอนด์ผมมองว่าถ้าฟื้นเนี่ยลูกหนักลูกแรงโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าดีกว่านะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คเรทล่าสุดให้นะครับ คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่เจ้าเชี่ยวชาญวรชานะครับ เป็นต่อประมาณสัก 5-4 นะครับ คู่นี้ส่วนตัวผมชอบรองนะ ชอบไปที่เจริญบุญเล็กผ่านทองยิมครับ ผมมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีหนักแรงกว่านะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นสิงห์ชุมพลนรวัฒน์ยิมครับพบกับแบงค์แสนกอวุฒิชัยครับคู่นี้ 100 ปอนด์นะครับ เจ้าสิงห์ชุมพลนรวัฒน์ยิมครับแดนพิฆาต พลเจวลี่ครับมวยจากสุรินทร์ซ้อมนรวัฒน์ยิม 17 ปี 165 พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเข่าครับนอกได้ในดีเชิงชกความเป็นมวยดี แต่ว่าปลายๆเนี่ยก็ต้องขยับขยายนิดนึงนะตัวเนี้ย ชนะยก1แบ็กการดาบทิศบางรักที่รังสิตแพ้ทับหน้าสอเปรมบุตรที่ราชดำเนินแพ้นอกยก4เสือ2เลลาไวมวยไทยที่ราชดำเนินครับ15 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับเจ้า แบงค์แสนกอวุฒิชัยครับหรือว่าสันติสุรินทร์นะครับมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่อุบลนะครับน่าจะอยู่กับต่วนเป๋นะต่วนเป๋มวยไทยอ่ะก็เป็นน่าจะเป็นหลานนะครับตัวนี้14 ปีนะครับ167ปืนเพเป็นมวยเข่าหมัดศอกคมอันตรายต้นๆเนี่ยมีทีเด็ดทีขาดลุ้นได้เลยนะตัวนี้ถือว่าจัดจ้านพอตัวนะ ชนะเด่นมีชัยเล็ก จอนพรัตน์ครับที่รังสิตแพ้คะแนนเจ้าเพชร25สอพานทะเลมวยไทยยิมที่รังสิตครับล่าสุดมาชนะยก4เชี่ยวชาญวรชาครับที่รังสิต13 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้น้ำหนักสอบน่าจะชั่งเมื่อเช้าครับสิงห์ชุมพลเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับ100 ปอนด์นะครับส่วนเจ้าแบงค์แสนช่วงเช้าเนี่ยมา 100.2 ครับลดไป 0.2 ก็ลดได้สบายๆไม่มีปัญหาครับส่วนเรทราคาล่าสุดนะตอนนี้ครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าสิงห์ชุมพลนรวัฒน์ยิมครับเป็นต่อในราคา 5-4 นะครับรูปร่างช่วงชกก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะความเป็นมวยฝีมือเชิงชก IQ สมองมวยนี่ถือว่าไม่หนีกันมากนะ สิงห์ชุมพลเนี่ยจะได้นอกได้ในครับ มีหมัดมีศอกคอยค้ำคอยสวน การผ่านมวยกระดูกมวยชื่อมวยเนี่ยดูจะดีกว่านะครับ ส่วนเจ้าแบงค์แสนตัวนี้ถือว่าต้นๆจัดจ้านอาวุธคมนะ แต่ว่าเสียสีปะทะกันไปวันนี้ผมมองว่าสิงห์ชุมพลดีกว่านะ สิงห์ชุมพลวันนี้มาเจอมวยรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นไล่เลี่ยกัน กระดูกการผ่านมวยไม่ห่างนะครับ ผมมองว่าวันนี้สิงห์ชุมพลน่าจะเกิดได้นะครับจะชนะแบงค์แสนกอวุฒิชัยครับเลท 5-4 ราคานี้ผมมองว่าน่าต่อ คู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกครับเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยครับ พบกับเจ้าเพชรพนาสอคงกระพันครับคู่นี้ 120 ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ เพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยครับมวยจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่ระยองนะครับค่ายเพชรประดับมวยไทยครับอายุ 17 ปี 170 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยประเภทครบเครื่องครับตัวนี้เตะต่อยรุนแรงครับแพ้น็อกยก 2 ดาแบ้เกียรติชัดชัยที่รังสิตชนะน็อกยก 4 โกหลิมกวยบางกะแหลมที่ราชดำเนินชนะคะแนนเจ้าโกหลิมกวยบางกะแหลมที่รังสิตครับเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเพชรพนาสอพงกระพันหรือว่าสอสมานกาเมนครับมวยเชียงรายซ้อมสอคงกระพันที่จังหวัดเชียงรายนู่นแหละครับรุ่นพี่ครับ 22 ปีครับ 165 พื้นเพเป็นมวยบู๊ครับเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับแพ้เพชร ไฟเพชรนครจักรวาลมวยไทยที่ตะวันนาแพ้นอกยก 2 เจ้าฮวน FA กรุ๊ปครับนักชกชาวต่างชาตินะครับที่ราชดำเนิน แล้วก็ล่าสุดครับมาชนะนอกยก 3 เชิงรบลูกพิชิตที่รังสิตครับ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับประเภทสูงยาวครบเครื่องอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรอนุรักษ์เตี้ยสั้นเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอยู่ที่เพชรพนานะครับฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมาน้ำหนักขาดนะครับมาขาดไป 0.8 ส่วนเจ้าเพชรพนาเนี่ยมาลด 0.9 นะครับคู่นี้เลทราคาล่าสุดเลทเปิดฝ่ายแดงครับเจ้าเพชรอนุรักษ์เกียรติชัดชัยนะครับเป็นต่อในราคา 5-4 คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเพชรอนุรักษ์ตัวนี้ถือว่าประเภทครบเครื่องหลากหลายนะครับได้ใหญ่ด้วยนะครับก็อยู่ที่ว่าวันนี้โดนแล้วทนได้หรือเปล่าถ้าโดนแล้วทนได้วันนี้ก็มีลุ้นเลยแต่ถ้าโดนแล้วอยู่ไม่ได้วันนี้ก็ถือว่าตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ ส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรอนุรักษ์เกียรติชัดชัยนะครับผมมองว่า3ยกวันนี้เพชรพนาลุ้นได้แหละแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมมองว่าความเป็นมวยฝีมือ ความหลากหลายในเพชรอนุรักษ์ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงกระดูกมวยลึกๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเพชรอนุรักษ์ตัวนี้ก็ดีกว่าด้วยนะครับส่วนเจ้าเพชรพนาเนี่ยเพิ่งต่อยมาประมาณ 20-30 ไฟต์นะครับแต่ว่ามีจุดเด่นจุดขายที่ประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับส่วนเพชรอนุรักษ์ต่อยมา 60-70 ไฟต์แล้วนะครับส่วนคู่ที่ 4 คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นเจ้าซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยพบกับดีแม็กเจดีมวยไทยคู่นี้ เวทพิกัดน้ำหนักเนี่ย 123 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือซุปเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับหรือว่าไฟเตอร์มวยไทยณัฐพัฒน์เกียรติชัดชัยเดิมนั่นแหละครับมวยจากจังหวัดตากครับซ้อมกำแพงเพชรที่ค่ายเกียรติชัดชัย18 ปีครับ175 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าครับเปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยนำปั้มตีล็อกตีประเภทเดินบู๊ถึงตัวตลอดปอดใหญ่ปลายแดงครับ แพ้นอกยก4ศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแพ้สิงห์ก้องธรณีมวยไทยที่รังสิตครับแล้วก็มาชนะคะแนนกุมารดำศูนย์กีฬาหัวฝายที่จังหวัดอุตรดิตถ์26 พฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้ชกเป็นเจ้าดีแม็กเจดีมวยไทยครับมังกรดำเจดีมวยไทยมวยกาฬสินธุ์ครับซ้อมอยู่ที่เจดีมวยไทยที่กาฬสินธุ์ครับ17 ปี 170 เซนติเมตรครับประเภทมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบเลยตัวนี้ประเภทเตะดักต่อยแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยตัวนี้ แพ้นอกยก3อินซีเหล็กเพชรแสงทองที่ราชดำเนินแพ้นอกยก3เพชรขุนศึกพิทักษ์ทางหลวงที่ราชดำเนินครับแพ้นอกยก4ครับพรานพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงที่รังสิต13 พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เนี่ย เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเดี๋ยวย้อนไปก่อนคู่นี้เดิมทีต่อยคู่3รองคู่เอกนะถ้าผมจำไม่ผิดโปรแกรมเดิมเนี่ยคู่เอกน่าจะเป็นเจ้าเพชรไทยแลนด์กับ เพชรไทยแลนด์กับเจ้าสายเลือดอะที่มีการต่อน้ำหนักกัน2 ปอนด์นะคู่เอกน่าจะยกออกไปนะคู่นี้ก็เลยได้เลื่อนขึ้นมาต่อยคู่เอกนะครับ น้ำหนักสอบช่วงเช้าของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงเนี่ยน้ำหนักสอบมา100สักครู่นะครับมา120โหมา125ลดไป2 ปอนด์ ถือว่าลดเยอะมากนะมา125ลดไป2 ปอนด์ครับส่วนเจ้า D-Max เนี่ย 123.3 ลดไป 0.3 ครับ เปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับคู่นี้เรทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่ซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยครับเป็นต่อในราคา 11.8 ถามว่าน่าต่อไหมเอามวยเข่ามาต่อมวยฝีมือผมมองว่าต้นๆไม่น่าต่อ ที่สำคัญครับน้ำหนักนี้ซูเปอร์บอลถือว่าเวทบีบพอสมควรนะครับ ปกติเนี่ยน้องเขาต่อย125เคยปล่อยไปต่อย130ด้วยนะต่อยกับศรีธนนชัยวันนั้นต่อยกับเจ้าสิงห์นี่ก็น่าจะประมาณสัก127ล่าสุดไปต่อยที่ภูทรประมาณสัก60-61 กิโลน้ำหนักนี้ถือว่าอาจจะตึงๆนะครับแล้วก็เมื่อเช้าในรถเยอะด้วย2 ปอนด์นะ ส่วน D-Max ครับปกติต่อย122 121 122ไฟล่าสุดต่อย123ยังไม่เต็มเวทสักเท่าไหร่วันนี้ก็ต่อย123น้ำหนักสบายๆกว่าครับไม่ได้คุมอะไรมาก อาวุธหนักอาวุธแรงครับทางมวยทรงมวยในลุ้นก่อนเลทเป็นรอง 11-8 เนี่ยมองหามวยรองผมมองว่า D-Max หน้ารองครับจะชนะซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยนะครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปมวยรักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่มวยรองนะชอบ D-Max JD มวยไทยครับวันนี้จะชนะเจ้า ซูเปอร์บอลเจียรติชัดชัยครับซูเปอร์บอลวันนี้จะชนะได้ต้องอาศัยเข่าในท้ายๆแต่ผมดูว่า weight นี้บีบครับ weight บีบลงมาแล้วก็คุมน้ำหนักเยอะน้องเขามาลดหน้าตาชั่งเยอะด้วยนะครับเป็นมวยเข่าใช้พละกำลังด้วยกว่าจะเดินอัดเดินปั้มเดินตีได้วันนี้ผมมองว่าปลายๆเนี่ยไม่น่าจะมีแรงนะครับทางมวยทรงมวยวันนี้ดีแม็กยังไงก็ลุ้นก่อนลุ้นนับลุ้นน็อกได้สายจัดจ้านครับออกอาวุธเนี่ยคล่องแคล่วรวดเร็วกว่านะครับจะชนะซูเปอร์บอลเกียรติชัดชัยเป็นมวยรอง3ดาวประจำรายการครับ5ดาววันนี้เนี่ยผมมองไปที่เจ้าเพชรอนุรักษ์เพชรประดับมวยไทยนะ ผมมองว่า3ยกวันนี้ถ้าไม่พลาดโดนหมัดล่วงหล่นไปก่อนวันนี้ผมมองว่าทั้งฝีมือทั้งความเป็นมวยทรงมวยผมมองว่าได้เปรียบ ก็ ถามว่ากระดูกมวยดีกว่าไหมกระดูกมวยคือต่อยมาเยอะกว่าครับเพชรพนาในอายุคนเนี่ยเยอะกว่าจริงแต่ว่ามวยในต่อยมาน้อยกว่าเป็นมวยประเภทไม่มีทรงนะครับเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแต่ผมยังมองว่า3ยกวันนี้ เพชรอนุรักษ์คุมหน่อยป้องกันตัวนิดนึงประเภทเขาเรียกว่าถ้าอยู่ได้เนี่ยยังไง 4-5 ก็ดีกว่าวันนี้ผมชอบมากนะราคา 5-4 เนี่ยราคานี้วัดได้นะครับหรือถ้าใครยังไม่ค่อยรีบเนี่ยรอสักประมาณยก2ค่อยเข้าก็ได้นะครับจะชนะเจ้าเพชรพนาสคงกระพันครับช่วงแรกก็มวยอาจจะไม่ค่อยมีตัวที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยมาตรฐานเยอะสักเท่าไหร่ก็ยังจัดอยู่ในเกรด B เกรด C อยู่นะก็วันนี้ก็เป็นมวยเขาเรียกว่ามวยเด็กซะเป็นส่วนใหญ่ก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมีราคาก็อย่าลืมออกตัวบังทุนกันด้วยโดยความห่วงใยของท่านนะครับ ก็สรุปว่าชอบ4คู่ในรายการนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญครับคู่แรกประจำรายการชอบไปที่เจริญบุญเล็กพานทองยิมครับ คู่ที่2ชอบไปที่เจ้า สิงห์ชุมพลนอนวัดยิมนะครับคู่ที่3รองคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเพชรอนุรักษ์เกียรติชัดชัยคู่ที่4คู่เอกชอบดีแม็กเจดีมวยไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้จากลาครับก่อนเป็นเท่านี้ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ